บทสวดบูชาเทวดาประจําวันเกิดช่วยเสริมดวงให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีเมตตาโชคลาบเงินทองหากพร้อมแล้วทําจิตใจให้สงบและเริ่มบทสวดมนต์ดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภควะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรม,มสารถิสัทธาเทวมนุษย์สางพุทธโธภควาติสวาขาโตภควตาธรรมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยทัทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบปุคลาเอสะภะควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ทักคิเนโย ο, อัญชลีการณีโย ο, อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสาติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม,มาสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทธโธภคะวาติ สวาขาโตภควตาธรรมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนานยิโกปัจจตังเวทิตัโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตาสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตาสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตาสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควัตโตสาวกสังโคยัติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควัโตสาวกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักคิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม,มสารถิสัทธาเทวมนุษย์สางพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธรรมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปติปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆ ยัติทิางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบปุคลาเอสะภควโตสาวกสังคโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีการณีโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสาติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม,มสารถิสัทธาเทวมนุษย์สางพุทโภพควาติสวาขาโตพควตาธรรมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนญยิโกปัจจตังเวทิตัพโพ วินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยัติทางจัตตาริปุริสยุขานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสสะพคะวะโตสาวะกะสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีการณีโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สางพุทธโธภควาติสวาขาโตภควตาธรรมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโค อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยทัทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ทักคิเนโย ο, อัญชลีการณีโย ο, อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสาติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม,มสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทธโธภควาติ สวาขาโตภควตาธมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยุหิติสุปฏิปันโนภควโตาสาวกาสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตาสาวกาสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตาสาวกาสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคยัติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสะปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีการณีโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสาติ อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สางพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธรรมโมสันทิทธิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปติปันโนภะควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโฆ ยัติทิางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบปุคลาเอสะภควโตสาวกสังคโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีการณีโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสาติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรม,มสารถิสัทธาเทวมนุษย์สางพุทโภพควาติสวาขาโตภควตาธรรมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพ วินยูหิติสุปฏิปันโนภะควตโตสาวกสังคโฆอุชุปฏิปันโนภะควตโตสาวกสังคโฆยายะปฏิปันโนภะควตโตสาวกสังคโฆสามีจิปฏิปันโนภะควตโตสาวกสังคโฆยัิทังจัตตาริปุริสยุขานิอัฏฐปุริสบุคลา เอสสะพคะวะโตสาวกสังคโคอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีการณีโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติอิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สางพุทธโธภควาติสวาขาโตภควตาธรรมโมสันทิิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโค อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภขวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภขวโตสาวกสังโฆยทัทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโย ทักคินเนโยอัญชลีการณีโย ο, อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติเทวราชาจันทเทโวปิตะธานวันโนปิตะธานวัตถิโกอัสวาหนังกตาวาจักกวาลานุยันโตปาจินะทิสายะทิตโกวะตังนาม,ามิหังเทวราชาจันทเทโว ปิตะทานวันโนปิตะทานวัติโกอัสวาหนังกตาวาจักกวาลานุยันโตปาจินะทิสายะทิตโกวะตังามามิหังเทวราชาจันทะเทโวปิตะทานวันโนปิตะทานวันติโกอัสวาหนังกตาวาจักวาลานุยันโต ปาจิณะทิสายะทิตโกวะตังนามิหังเทวราชาจันทะเทโวปิตะทานวันโนปิตะธานวัติโกอัสวาหนังกตะวาจักวาลานุยันโตปาจิณะทิสายะทิตโกวะตังนามิหังเทวราชาจันทะเทโวปิตะทานวันโน ปิตะธานวัติโกอัสวาหนังกตาวาจักกวาลานุยันโตปาจินะทิสายะทิตโกวะตังนาม,ามิหังเทวราชาจันทะเทโวปิตะธานวนโนปิตะธานวัติโกอัสวาหนังกตาวาจักกวาลานุยันโตปาจินะทิสายะทิตโกวะ ตังนามิหังเทวราชาจันทะเทโวปิตะทานวัน,นโนปิตะทานวัตติโกอัสวาหนางังกตวาจักกวาลานุยันโตปาจินะทิสายะทิตโกวะตังนาม,ามิหังเทวราชาจันทะเทโวปิตะทานวัน,นโนปิตะทานวัตติโกอัสวาหนางัง กตาวาจักกวาลานุยันโตปาจินะทิสายะทิตโกวะตังนามามิหังเทวราชาจันทะเทโวปิตะทานวันโนปิตะธานวัตติโกอัสวาหนังกตาวาจักกวาลานุยันโตปาจินะทิสายะทิตโกวะตังนามามิหัง เทวราชาจันทเทโวปิตะทานวันโนปิตะทานวัตติโกอสวาหนังกตาวาจักกวาลานุยันโตปาจินะทิสายะทิตโกวะตังนาม,ามิหังเทวราชาจันทเทโวปิตะทานวันโนปิตะทานวัตติโกอสวาหนังกตาวา จักกวาลานุยันโตปาจินะทิสายะทิตโกวะตังามามิหังเทวราชาจันทะเทโวปิตะทานวันโนปิตะธานวันตติโกอัสวาหานังกตะวาจักกวาลานุยันโตปาจินะทิสายะทิตโกวะตังมา,า,ามิหังเทวาราชาจันทะเทโว ปิตะทานวโนปิตะทานวัติโกอัสวาหนังกตวาจักวาลานุยันโตปาจินะทิสายะทิตโกวะตังณมามิหังเทวราชาจันทะเทโวปิตะทานวโนปิตะทานวัติโกอัสวาหนังกตาวาจักกวาลานุยันโตาปาจินะทิสายะ ทิตโกวะตังนมามิหังเทวราชาจันทะเทโวปิตะธานวันโนปิตะธานวัติโกอสวาหนังกตะวาจักกวาลานุยันโตปาจินะทิสายะทิตโกวะตังนมามิหัง